มาสอนใส่วันที่นะคะ ใส่วันที่แล้วก็ ทำสติกเกอร์ปิดตัวเลขก็เราจะใช้แอปนี้นะคะ ibis paint x อันนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้านี้เนาะ ก็กดมาตรงนี้ค่ะ แกลเลอรี่ของฉัน รูปคู่กัน กดเข้าไปเลย แล้วก็ถ้าลูกค้ายังไม่มีภาพลูกค้าก็กดตรงนี้นะคะ เครื่องหมายบวกตรงนี้ กดเข้ามาหนึ่งครั้ง ก็ตรงนี้นะคะ นำเข้ารูปภาพ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราจะเลือกมาก็คือรูปนี้ ก็เป็นขนาดดั้งเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ รูปมันก็จะมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้กดยกเลิกไป ก็ใช้มือบีบย่อขยายได้เลยนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าจะใส่วันที่นะคะ ก็นี่นะคะ ตรงนี้ ตัว T เป็นตัวอักษรนะคะ เป็นอักขระกดเข้าไปเลย แล้วก็คลิกที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วเราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเข้าไปอีก แล้วก็พิมพ์นะคะ งวด วันที่ สมมุติเป็นวันนี้17เป็น1มิจุดยอจุดเคาะ64ก็กดเครื่องหมายถูกไปเลย หรือจะเลือกฟอนต์ก็ได้นะคะ ตรงนี้มีคำว่าฟอนต์กดเข้าไปเลย ลูกค้าก็เลือกเองเลยนะคะ แต่ของแอดมีฟอนต์เยอะก็ใส่ไปเลยค่ะ ก็พอพิมพ์เสร็จก็กดตรงนี้เลยนะคะ เครื่องหมายถูกก็ถ้าจะย่อขยายก็ขนาดตรงนี้เลย เป็นขนาดก็เนี่ยค่ะ ก็ถ้ารูปแบบก็คือเป็นสีตัวอักษร แล้วแต่เราจะเลือกถ้าใส่ขอบก็ข้างล่างเลยนะคะ
เอาใหม่
ตรงนี้
อะไร
สมมติว่าใส่ขอบสีครีมแล้วกัน
คนได้ฉันก็ถือว่า
เป็นตัวอักษรสีม่วงแล้วกัน
เย็นแน่ ไม่ต้อง
นี่ค่ะ
นะ
ก็ถ้าเสร็จแล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้เลยสำหรับก็ถ้าจะปิดหวยปิดตัวเลขนะคะ ก็ กดตรง layer เลข2นี้นะคะ กดเข้าไป แล้วเราจะเห็นตรงนี้ว่าเป็นรูปกล้อง แล้วก็ กดเข้าไปเลย แต่ว่าต้องมีรูปภาพแล้วนะคะ ซึ่ง แอดก็ได้โหลดขึ้นมาแล้ว ต่อไปก็กดเข้าไปเลย ค่ะ เนี่ยมันก็จะมาละ แต่ถ้าลูกค้ามันติดภาพพื้นหลังลูกค้าก็ต้องเอาไปตัดภาพเองนะคะ ค่ะเนี่ยก็ย่อขยาย ได้ พอเสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูก ก็กดยกเลิก ถ้ามีคนมาซื้ออีกก็ กด เนี่ยค่ะ ให้มันขึ้นกรอบอย่างนี้ ให้เป็น layer ปัจจุบัน แล้วกดเครื่องหมายบวกเข้า กดตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องหมายบวกพื้นสีขาว กดเข้าไป ก็เป็นตรงนี้นะคะ ต่อไปคัดลอก layer ปึ๊บ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้ว ก็ให้เรากดตรงตัว move นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ย้าย layer ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ปึ๊บ ย้าย layer แล้วก็ ย้าย กดเครื่องหมายถูกไป แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ กดตรงนี้เหมือนเดิม บวกพื้นขาว คัดลอก layer แล้วก็กด move ไป กดเครื่องหมายถูก ในกรณีที่ลูกค้าเป็นสมมติว่าโหลดมานะคะ มันเป็นภาพพื้นหลัง สมมติแล้วกัน กดรูปกล้องขึ้นมาตรงนี้ เอารูปไหนดี สมมติเอารูปอันนี้แล้วกัน เพราะอันนี้แอดตัดไปแล้ว เปลี่ยนเป็นอันนี้ เปลี่ยนเป็นรูปนี้ กดเครื่องหมายถูก ค่ะ ถ้าจะลบนะคะ ก็กดเครื่องหมายลบตรงนี้ อย่างลบค่ะ แล้วก็ทำการตัด ย่อขยายได้ตรงนี้ สมมุติ อันนี้สมมุติเลย สมมติตัดแค่นี้พอ มันจะใช้เวลานาน สมมติว่าอันนี้คือตัดเสร็จแล้ว แล้วก็ คลิกตรงนี้ คลิกตรงเลข6นี่นะคะ ตรงนี้นะ กระดาษเบอร์6แล้วก็มันจะขึ้นกรอบตรงนี้เนาะ เห็นไหม สังเกตว่าเป็นกรอบสีน้ำเงิน แล้วเราก็มากด move เหมือนกันตรงนี้ กดไป นี่ พอกดเครื่องหมายถูก ถ้าเพิ่มอีกก็ เหมือนเดิม บวกสีขาว คัดลอก layer กดปุ่ม move กดเครื่องหมายถูก กดเครื่องหมายบวกสีขาว คัดลอก layer กด move สมมติว่าจะใช้รูปโบเหมือนเดิม แล้วก็คลิกให้มันมาอย่างนี้นะ ใช้มือแตะ ก็กดบวกสีขาว คัดลอก layer move ก็ เรียบร้อย ก็ถ้าลูกค้าจะบันทึกก็ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เห็นไหม ลูกศรที่ชี้ไปทางซ้ายหน้าเลขหลังเลข6กดไป ย้อนกลับไปแกลเลอรี่ของฉัน ถ้าจะบันทึกภาพก็ตรงนี้นะคะ ข้างหน้าจุด3จุด เป็นภาพ JPEG นะคะ ตรงนี้ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็บันทึกภาพค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูภาพที่บันทึก นี่ก็จะมาแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อย